กลุ้มใจจริงๆ รักผู้หญิง หญิงก็ไม่สน โหล นี่โย ไปพวกเสี่ยวกันก่อน โอ้ เจ้าถุง ลีโล ลีโล
มีไหม มีไหม
โอ้ย ป้า นวลเห็นไปเลย ลุกแม่ เราลีโลเขา ป้า คนจากกัน ไป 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 เราลีโล นั่น เห็นเขาเราคุณ
เลิกเลย
เปียกรัวเลย ไป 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 ไป
เอาลีโล
ป้า ไป แม่ง แม่ง ก่อนกันมึง โอ้ เอาเกิบเลย ป้า แม่ง แม่ง ลามัน เอาเกิบคุณบอก โอ้
ป้า แสงไปเกลือเม็ด
ป้า แสงเอ็ดเลย ลีโล
โลไอ้แม่
เนียนแหละนี่ ภาษาอังกฤษเขาว่าจังเลย
อันโทนี่อะ จากลาวแต่เริ่ม ภาษาไตเวียงเขาเอิ้นจีลีโล ภาษาฝรั่งเขาว่ากะแลม
แย่ อยู่หัวหน้าเขาเอิ้น อาบาจิเลยเลย โซฟีโคโลโกเต็กนั่นล่ะ เอ๊ะ หูเราเจ็บที่จะตาย
มาตุเล่าเลยแม่ลีโลล่ะ
โอ้โห เล่า
แย่
มาตุเล่า โอ้
โทษ โทษ จูนี่อะ ตำเมื่อเจ็ดเอ็มกล็อก อ่างแกเลย
นั่นน่ะบ่เบื่อเขากี่นี่ ไปเอง ไป ไป นี่เบื่อแล้วล่ะ
อ่างแกเลย
ก็งามไปเลย โอ้ เป้าน้ำ
เอ็ดเลยแซง
อยากไปอ่ะ
อยากเล่าลีโล
โอ้ยไปกวนแม่
อยากเล่าลีโล
ไปกาเฮือนก่อนแม่
ไปไป
ไปเฮือนก่อนแล้วจะหาวิธี
บอกจากเลยแม่ นั่งลงก่อนหาวิธีนี่ เอ็ดแฟนทีคักแน่เฮ้ยไอ้นึงไปรีบจุดตั้งเนินก่อน ครับครับครับจะเอ็ดนี่ นี่ใช่มันว่าตั้งเนาะ เออ นี่ตั้งแจกเขามาเฮือนเรา ตอนนี้ไอ้นึงเอารถไป ขับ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 ไปนี่ไกลจุดนั้นจุดนี้
ถึงการขับรถนะ
เท่านั้นละ ไอ้นี่ก็ เฮาเราป้อมไปลักดีโลเขาไปเข็นนมเขา นี่เฮายางไปนี่ไอ้นึงเอารถไปท้าเฮากะว่าอะไรแล้วเฮาขึ้นรถไปโยย เนาะ
เอ็ดถึงนี่แหละเนาะ
มาแท็กก่อนมึงบอกเมียน
เยี่ยม ไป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 ขึ้นกันขึ้นกัน
แม่งเลยไอ้นี่ดูชาจะเล่าไปไป
ทางนี้แหละคือไปลัก
ไปไปไปซะเท่าน่ะยังหมด ไปซะไปซะแม่งแน่แม่โอ้ไปบอก มันแรงนุก
มันเร็วเนาะมันเร็วเนาะ
งานโอกาสดิ
ยุ่งเราแล้วนั่นน่ะ
นี่ เท่าไรมันเนาะ ตบมับสามอัน
เอ้ยแหละ
เจ็บ
ยามเนาะกันเม็ดมา
วันหนา
จากเฮ้ยมันแรงโง่เจ็ดโล
ว่าเลยเล่าเรื่องยังไงเลยไอ้เนี่ย
ไอ้เลย
คือนี่เจ็บละ